โอ้โหเป็นไงฮะรักกันจริงนะครับ
ครับ ก็ ยิ้มก็ขอบคุณไปเกือบหมดแล้ว นะครับผม ก็เช่นกันนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ญาติสนิทนะครับเพื่อนสนิทนะฮะทุกคนนะครับผม เพื่อนที่ ไอเตรียมพันรุ่น17มากันเยอะไหม โอ้โหเพียบรถติดอยู่บนถนนใช่ไหมโอเค แล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะครับญาติสนิททั้งหมดนะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเรานะที่อยู่ในซอย วชิรธรรมสาธิต31นะครับและเราแวกใกล้เคียงทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ ก็สนิทกันจริงๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือ ครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะ แล้วก็ น้องสาวอีก3คนนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็นทั้งที่ปรึกษานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผมครับ
ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในค่ำคืนนี้มากนะคะ
ใช่ครับขอบคุณมาก
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived. Oh, I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, oh, then let me know that it's real.
ใน ค่ำคืนนี้ หากมีข้อผิด พลาดประการใดเกิด
You're just too good to be true.
ขึ้นนะครับกระผมและทางน้องนาเด
ค่ะ
Can't take my eyes off of you.
ต้องกราบขออภัยทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อีกสักครู่นึงครับเดี๋ยวรอทางนักดนตรีเราเซตเวทีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสนุกพร้อมกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอตัวลาก่อนนะ
ค่ะขอตัวลาก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you. Baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived. Oh, I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you. Baby, let me love you, baby.
ตื่นเต้นค่ะครั้งแรกที่รับได้ ไหนคะแล้วปีหน้าจัดแบบไหนคะ สาน้องอิมค่ะ เหรอคะ ต้องอิมหาเจ้าบ่าวให้ ค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าคบกันมา11 ปี <laughs> แอบร้องไห้นิดนึงก็รู้สึกดีมากแล้วก็ขอบคุณมากที่ดูแลอย่างดี มาตลอดค่ะแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะแบบดื้อน้อยลง <laughs> จะไม่ดื้อแล้วก็ จะดูแลบัตรมากกว่านี้ก็ขอบคุณในความรักที่ให้มาตลอด11 ปีที่ผ่านมาจนมีวันนี้ด้วยกันนะคะยังไงก็คือแบบ รักบัตรตลอดขอบคุณมากค่ะ <laughs> ซึ้ง <laughs> ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว <laughs> คงบอกได้แค่นี้ค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมาคือมันเป็นเวลาที่ดีมาก ดีจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนพิเศษเสมอแบบ รู้สึกว่าเป็นเจ้าหญิงรู้สึกว่า คุ้มค่ามากที่ได้รู้จักกัน แล้วก็ขอบคุณครอบครัวของบัสของน้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของบัสด้วยค่ะที่แบบดูแลกันมาเป็นอย่างดี ก็คงไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก
ครับผมก็วันนี้เป็น 11 ปีนะครับที่ รอคอยคบหาดูใจกันมา ก็ หลังจากนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างคงเปลี่ยนไป อะไรที่ เคยทำไม่ดีก็ ขอโทษไว้ด้วยนะครับหลังจากวันนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คงจะ ทำเพื่อเขา นะครับจะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับผม ก็ รักมากนะครับ